ค่ะค่ะสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านนะคะตลอดจนผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขทุกท่านด้วยนะคะก็ดิฉันคิดว่าวันนี้ก็เป็นการเสวนาภายใต้ชื่อว่าโอมิครอนร้ายจริงหรือถึงต้องปิดโรงเรียนนะคะดิฉันคิดดิฉันว่าดิฉันคิดว่าการที่ตลอดระยะเวลากว่าเกือบสองปีที่ผ่านมานะคะที่ทั้งทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเราต้องเผชิญกับปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะคะหรือโควิด สิบเก้า ที่เกิดเกิดขึ้นขณะนี้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่ามันก็เป็นความท้าทายของคนทั้งโลกนะคะดิฉันก็ขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเจออยู่ในช่วง ความเปลี่ยนแปลงหรือความเปลี่ยนแปลงที่ ที่ผันผวนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในช่วงแรกที่เราเจอสถานการณ์โควิดเรามีการปิด สถานโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ถึงความรุนแรงว่า โควิดเนี่ยจะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหม่คนทั่วโลกเราจะเผชิญหน้ากับเขาอย่างไรดิฉันว่าวันนี้เนี่ยเรามีความชัดเจนขึ้นตั้งแต่ เเราได้ ท่านนายกเองนะคะรัฐบาลก็ได้ให้ความเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าภายใต้ สถานการณ์เช่นนี้เนี่ย เด็กๆหรือเยาวชนหรือนักเรียนของเราเนี่ยจะ มีโอกาสที่เข้าถึงการศึกษาอย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นมานะคะเราได้มีการเร่งนะคะ ได้ให้มีการฉีดวัคซีนฟลูเป็นต้นมานะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเราเราเชื่อว่าทำอย่างไรที่สถานศึกษาเนี่ยภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้ทำอย่างไรที่โรงเรียนเด็กๆจะสามารถมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้นะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนฟลูจึงเป็นสิ่งแรกที่เราได้มีการผลักดันแล้วก็ได้ มีการท่านนายกได้เร่งแล้วก็ให้ได้มีการฉีดวัคซีนฟลูตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะจนขณะนี้นั้นล่าสุดนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมานะคะ ก็ได้มีการ ท่านนายกเองก็ได้มีความเป็นห่วงแล้วก็ได้มีการเร่งเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปีในขณะนี้เนี่ยเราได้มีการจับเด็กในกลุ่ม สิบสองถึงสิบแปด ปีซึ่งมีกว่า ห้า ล้านคนนะคะ เราก็ มีกว่า ห้า ล้านคนเนี่ย เราก็ จาก ห้า ล้านคนเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยขณะนี้ที่มีความประสงค์ที่จะฉีดนะคะเราฉีดไปได้กว่า สี่ ล้านคนแล้วเรามีได้มีการ kick off ฉีดเด็กวัคซีนให้กับไฟเซอร์เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะขณะนี้เนี่ยเราฉีดไปกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะรวมถึงคุณครูขณะนี้เนี่ยเข็มแรกเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็เข็มที่สองเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราพยายามที่จะทำให้โรงเรียนสถานศึกษาเนี่ยเป็นที่ที่ให้ มีความมั่นใจให้กับทางผู้ปกครองแล้วก็ให้เด็กๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึง ความปลอดภัยให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันก็ต้องไม่สูญเสียการเรียนรู้ กระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดนะคะในการทำมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยหนึ่งเรื่องวัคซีนครูวัคซีนเด็กนะคะขอบคุณกระทรวง สาธารณสุขนะคะที่ได้เร่งให้เรามีการฉีดวัคซีนได้อย่างเร็วมากๆก็คือใช้ school base ก็คือพูดง่ายว่าลงไปที่พื้นที่เลยแล้วก็ให้เด็กได้เข้าถึงวัคซีนโดยเร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นในความพร้อมในเบื้องต้นแล้วเนี่ยเรามีวัคซีนแล้วทั้งเด็กและคุณครูแล้วนะคะตลอดจนถึงมาตรการที่เราทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นมาตรการหกเจ็ดมาตรการเอ่อ social distancing ก็ดีนะคะหรือ social เอ่อหรือเรื่องของเอ่อการใส่แมสก็ดี เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีวัคซีนแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเอ่อเจ้าโควิดเนี่ยก็เป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายนะคะ เอ่อวัคซีนนั้นจะเป็นตัวหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถที่จะทำให้ลดความรุนแรงหลังจากเอ่อถ้ามีการติดเชื้อนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยมาตรการเข้มงวดกวดขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องหกหกเจ็ดเนี่ย social distancing ก็ดี mask ก็ดีนะคะ หรือมาตรการต่างๆเนี่ยถือว่ามีความที่จำเป็นที่จะทำให้เด็กๆแล้วก็คุณครูแล้วก็โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้นะคะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็คงต้องมีคำตอบว่า หลังจากที่เราได้มีการ ได้เด็กและและคุณครูเนี่ยได้มีการฉีดวัคซีนไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากโรงเรียนสังกัดสปทอย่างเดียวเนี่ยกว่า สามหมื่น โรงเรียนเนี่ยเราเปิดโรงเรียนไปกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน โรงเรียนนะคะแต่เนื่องจากว่าในช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยเราก็ได้ มีเชื้อที่มีความที่จะคิดว่าสังคมแล้วก็ผู้ปกครองอาจจะมีความกังวลนะคะเรื่องโควิดที่เป็นเชื้อตัวใหม่ก็คือโอมิครอนซึ่งก็ได้ข่าวว่าเป็นเชื้อที่มีการแพร่ระบาดได้ง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราได้จึงได้มีการได้ให้ ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะทางด้าน จากกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เข้าได้มาให้ ทำความเข้าใจนะคะกับท่านผู้ปกครองแล้วก็ตลอดจนผู้บริหารกระทรวงนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าใจถึงสถานการณ์และเพื่อที่จะสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ภายใต้ สถานการณ์ที่ ภายใต้สถานการณ์ที่ยังมีการเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงเองเนี่ย เนื่องจากว่าเราเคยมีสถานการณ์มาก่อนหน้านี้คือมีการปิดล็อกดาวน์คือที่โรงเรียนเนี่ยปิดพร้อมกันทั่วประเทศก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้พบว่าเด็กๆเองก็สูญเสียกระบวนการเรียนรู้นะคะต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลานะคะหรือบางพื้นที่ที่ห่างไกลก็อาจจะไม่เข้าถึงการศึกษาเพราะว่าเราต้องมีการเรียน on hand นะคะก็สามารถ จัดกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยให้สอดรับกับในบางพื้นที่ที่อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะคะพูดง่ายๆว่ากระทรวงเองได้พยายามจัดรูปแบบการศึกษาให้มีความหลากหลายหลายรูปแบบเพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าถึงการศึกษาได้แต่เราก็ค้นพบค่ะว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือเด็กๆเนี่ยได้สามารถที่จะ กลับมาเรียน on-site ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนจริงๆนะคะเพราะเด็กๆก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทั้งเพื่อนแล้วก็ลดความเครียดในการเรียนของเด็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถึงมีมาตรการว่า การปิดโรงเรียนเหมือนน็อกดาวน์ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่มาตรการหลักของเรานะคะเราต้องการให้ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแต่ละพื้นที่นะคะได้ประเมิน สภาพพื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นรายตำบลเป็นรายอำเภอนะคะซึ่งก็ได้รับซึ่งก็เราก็ได้ประสานงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะคะในการที่จะดูว่าในบางจังหวัดอาจจะมีการแพร่ระบาดแต่ถ้าเกิดว่าในอำเภอหรือในพื้นที่นั้นซึ่งยังเป็นพื้นที่สีเขียวหรือเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการแพร่ระบาดรุนแรงโรงเรียนก็สามารถที่จะจัดกระบวนการเรียนการสอนได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้ โรคติดต่อจังหวัดนะคะได้เป็นผู้ที่จะประเมินสถานการณ์เหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเรามีโรงเรียนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน โรงเรียนที่ เปิดออนไซต์อยู่ณขณะนี้แล้วก็มีการเรียนในโรงเรียนที่เป็นขนาดใหญ่ก็ได้มีการจัดการกระบวนการเรียนการสอนแบบสลับวันกันมาเรียนนะคะเพื่อลดการแออัดต่างๆได้ก็ขอเน้นย้ำว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มีความ ต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางผู้ปกครองค่ะว่าการ มาตรการต่างๆที่เราได้ทำขณะนี้เนี่ย พร้อมกับต้องให้ความรู้กับ สังคมด้วยนะคะว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย ทุกท่านเนี่ยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะขณะนี้เองดิฉันให้ทาง ผู้บริหารกระทรวงนะคะ ระดับผู้ตรวจนะคะได้มีการที่จะลงพื้นที่ไปนะคะในการที่จะต้องให้ดูแลอย่างใกล้ชิดมาตรการหกหกเจ็ดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็ให้มีความเข้มงวดนะคะแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็มาตรการในเรื่องของแผนแผนในการเผชิญเหตุนะคะ ในการที่ถ้ามีการติด หรือเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีการดำเนินการอย่างไรให้รวดเร็วและทันท่วงทีนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราเจอเคสว่ามีเด็กคนนึงติดเนี่ยเราต้องปิดกันทั้งโรงเรียนนะคะขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าเราสามารถปิดเป็นจำนวนห้องไปเพื่อไม่ให้เด็ก ที่เหลือทั้งโรงเรียนหรือเด็กส่วนใหญ่ต้องขาดโอกาสในการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีแผนเผชิญเหตุว่า เมื่อเกิดการแพร่ระบาดแล้วเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปค่ะเพราะว่า โควิดเนี่ยก็คงจะต้องอยู่เราไป อีกพักหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเนี่ยเราจะเรียนรู้ที่จะเรียนภายใต้ความปลอดภัยทั้งครูและนักเรียนแล้วก็สามารถที่จะ อยู่กับสถานการณ์ New Normal แบบเช่นนี้ได้นะคะ วันนี้ดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่าน รองอธิบดีกรมอนามัยนะคะท่านนายแพทย์สราวุธบุญสุขนะคะตลอดจนท่านรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยาสุนนท์นะคะนายกสมาคมโรคติดต่อเชื้อเด็กแห่งประเทศไทยท่านนายแพทย์ทรงเกียรติอุดมพรวัฒนะนะคะที่ ท่านก็ได้ ได้มาให้ความรู้แล้วก็มาให้แนวทางว่า ใน การเปิดการเรียนนะคะในภายใต้สถานการณ์โควิดที่มีเชื้อโอมิครอนขณะนี้ต่างประเทศก็ทำกันยังไงนะคะและมีความน่ากังวลขนาดไหนความรุนแรงขนาดไหนนะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับการแนะนำแล้วก็และได้มีการทำงาน ร่วมมือกันมาโดยตลอดเพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนเนี่ยภายใต้ ความปลอดภัยให้กับทั้งครูและนักเรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของ มีการที่จะมีการจัดสรรวัคซีนนะคะ ที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายกนะคะได้จัดสรรวัคซีน สำหรับเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบนะคะขณะนี้ที่ฉันให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เร่งสำรวจนะคะทั้งตัวเลขตลอดจนผู้ปกครองที่มีความประสงค์ที่อยากจะให้ นักเรียนเนี่ยหรือน้องๆเนี่ยได้มีการฉีดวัคซีนตรงนี้เนี่ยกำลังทำข้อมูลเพื่อที่เมื่อวัคซีนเนี่ยมาถึงเนี่ย เด็กๆของเราก็จะสามารถเข้าถึงวัคซีนตรงได้โดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ ทุกคนได้สามารถที่จะกลับเข้ามาสู่การเรียนกระบวนการเรียนการสอนโดยไม่ให้มีการ ขัดกระบวนการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ โอกาสนี้ก็คงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็คงจะเปิดโอกาสให้ ทางผู้เข้าร่วมเสวนาผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะที่ได้ มา ให้ความรู้นะคะกับทางผู้ชมทางบ้านนะคะตลอดจนผู้ทรงคุณวุฒินะคะจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ววันนี้ในรายละเอียดก็จะมีของ กระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดท่านเลขาการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็คงจะได้มาพูดในรายละเอียดในเชิงลึกให้เราทราบกันนะคะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทำงานหรือมีการทำงานในในเรื่องของการที่จะสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เรียนแล้วก็คุณครูตลอดจนผู้ปกครองอย่างไรค่ะแบบนี้ก็คงจะ ขอส่งความห่วงใยนะคะให้นักเรียนคุณครูแล้วก็บุคลากรทางศึกษาผู้ปกครองตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนการ์ดไม่ตกนะคะแล้วก็ไม่ประมาทให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ตลอดจนหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็งดการหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะคะแล้วก็ หมั่นคอยสังเกตอาการของตัวเองอยู่เสมอนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ